สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินขนมกันจ้า ขนมโมจิจ้ะ ขนมที่ นิยมในญี่ปุ่นจ้ะ ลูกน่ะชอบซื้อ โอลี่ชอบซื้อเนาะ ไปไปร้านเอเชียที่ไรโอลี่ก็ซื้อ ฉันก็เลยสงสัยว่า ลูกไปรู้มาจากไหนว่ามันชื่อนี่แล้วก็ มันกินได้ มันอร่อย มันมาจากไหนอะไรอย่างงี้เนาะ ลูกบอกว่าเขากำลังฮิตใน TikTok จ้ะ เนาะเขายังไม่เลิกฮิตเขาบอกยังไม่เลิกฮิตตอนนี้ยังยังมีอยู่ ฉันก็ไม่ค่อยไปดูพี่น้อง TikTok นานๆฉันจะดูทีหนึ่งเนาะจ้ะ ฉันก็เลยเออ จะมาชิมให้ดูจ้ะว่ามันเป็นยังไงเนาะ เด็กน้อยเนาะก็ชอบทำตามกัน เห็นไอ้เขาซื้อไอ้ ไข่มุกมาทำชาเนาะ เขาซื้อจากไอ้ อเมซอนน่ะเนาะอยู่นี่เรียกอเมซอนเลยเนาะเออ เป็นถังเลยพี่น้องลูกฉันซื้อมาเป็นถังเลยแบบสั่งตอนค่ำ สิบโมงเขาก็มาส่งแล้วสิบโมงสิบเอ็ดโมงอีกวันหนึ่งก็มาส่งแล้วเร็วมาก เขาซื้อเป็นถังใหญ่ๆฉันก็ไม่ช่วยกินดอก อ้วนหวานน้ำตาลเนาะจ้ะก็มี ฉันแกะแล้วเมื่อกี้เพราะว่ามันจะเสียเวลาจ้ะเนาะเขาเขาแพ็คมาอย่างดีเลยพี่น้องฉันเลยแกะจ้ะอันนี้ โมจิทุเรียนจ้ะเนาะ โมจิทุเรียนจ้ะแล้วก็มี เอ่อ โมจิ เม็ดงาจ้ะ แล้วก็มี ทาโร่ทาโร่ ทาโร่ฉันไม่รู้ภาษาไทยคืออะไรเนาะเดี๋ยวฉันจะไปแปล <laughs> แล้วก็มี เออชาเขียวจ้ะ เนาะฉันจะแกะแค่นี้แหละจ้ะทุเรียน ทุเรียนแล้วก็งาแล้วก็เอ่อ ทาโร่ทาโร่นะจ๊ะเนาะ จ้ะนี่ ทุเรียนเนาะ มันจะมีหกถ้วยจ้ะเนาะรวมกันเนี่ยเขาแพ็คมาดีดีจ้ะถุงเขาด้วยยังแข็ง ยังหนา แกะยาก นี่ เนาะ ถุงหนึ่งจะมี หกหกลูกจ้ะเรียกเป็นลูกเนาะเรียกเป็นถ้วยเนาะจ้ะ โอลิซื้อมาห้ากล่องฉันก็ไม่รู้ว่ากล่องเท่าไรเนาะพี่น้อง เป็นภูมิแพ้มันนี่ เป็นภูมิแพ้ ดื่มกาแฟด้วยจ้ะ มา มานั่งดื่มด้วยกัน มานั่งกินขนมด้วยกันจ้ะคนเยอรมันเขาจะเออกินขนมเค้กดื่มชาดื่มกาแฟช่วงบ่ายสองบ่ายสามแล้วก็เนาะ ชัดเออแบบฝ่ายยังไงล่ะชาหน่อยก็เออสี่โมง จ้ะเดี๋ยวเรามาชิมกันชิมทุเรียนก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยนุ่มนุ่ม นุ่มนุ่มนืดนืดเหมือนขนมถ้วยขนมชั้นแท้พี่น้อง <laughs> นี่ เดี๋ยวชิมให้ดู อืม <laughs> ข้างในเนี่ยจะเป็นไส้ทุเรียน ข้างนอกมันจะเป็นแป้งเหนียวๆเหมือนแป้งมันเนาะ มันติดมือ <laughs> มันแป้งมันเลย เหนียวเหนียวเหมือนเออ เปรียบขนมอะไรดีบ้านเรา ขนมชั้นจ้ะ เหนียวเหนียวเหมือนขนมชั้น อืม เดี๋ยวเขียนชื่อให้ใต้คลิป มันเป็น อืมอืม อืม หากินเป็นน้อยเล็กหน่อยเนาะ เวลาไปร้านเอเชียโอเลยชอบซื้อ โอเลยจะชอบซื้อเอ่ม ขนม ใส่ถั่วจะมีเม็ดงาจ้ะ เนาะ ร้านเอเชียเขาจะวางไว้ตรงแคชเชียร์จ้ะ เม็ดงา ใส่ถั่วดำป่ะเนาะ อืม ใส่ข้างในก็เม็ดงาจ้ะเขา เขาทำเม็ดงาให้ละเอียดเนาะ แป้งแป้งข้างนอกจะสีขาว ไปร้านเอเชียมาว่านพี่น้อง ร้านใหญ่แต่ว่า วันเสาร์คนมันหลาย ของมันก็เลยหมดเนาะคนแน่นแน่น แต่ของมาไม่ครบ โอลีอยากทำขนมตาลจน ก็ฉันบอกว่ารอถ้วยก่อนไม่ได้ซื้อถ้วยมาได้สั่งถ้วยทางอินเทอร์เน็ต พ่อพี่น้องกินให้ดูสามลูก สามถ้วยเนาะ มีเม็ดงา พอกินได้พี่น้อง อืม อร่อยอยู่อันเม็ดงานี่ เราเด็กเคี่ยวงาเนาะ มี แป้งหรือน้ำตาลนี่ขาวๆนี่เดี๋ยวชิมดู แป้งเฉยๆพี่น้องขาวๆ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวคุยกันนิดนึงเนาะจ๊ะเนาะ กินขนมแล้วก็มาคุยกันพี่น้อง ชิมขนมเสร็จก็มาคุยกันเนาะคุยกันนิดนึงเรื่อง YouTube จ้ะ เรื่อง YouTube แหละเราแล้วเราอีกเนาะ ไอ้ที่ว่า ช่อง ของฉันอีกช่องหนึ่ง เนาะเอิ่ม มีผู้ติดตามไม่ถึงพันแต่ว่าฉันน่ะไปติดตามคนมากกว่าช่องฉัน กว่าพันคนน่ะเนาะ จ้ะ ที่นี่ ฉันก็ไม่เข้าใจพี่น้องฉันก็ทำไปงั้นแหละเนาะ ถามลูกเวลาฉันไม่เข้าใจจ้ะที่นี่ มาวันหนึ่งฉันก็ไม่เห็นเพื่อนโพสต์อะไรเลย <laughs> มีมีกี่คน ที่นี่ฉันก็สงสัยเนาะเพราะว่าปกติฉันนี่ ตื่นมาฉันจะมานั่งดื่มกาแฟแล้วฉันก็จะมาเลื่อนดูเนาะเลื่อนดู YouTube ดูคนนั้นคนนี้เนาะ คือวันหนึ่งนี่ค่ะเราดูสุดแค่ ที่เราเลื่อนนี่ตรงไหนก็แค่นั้นนะพี่น้องเพราะว่า มันจะเยอะมากเราดูไม่ไหวเนาะจ้ะเราเราเราก็ไงล่ะเราอยู่คนละ เออทวีปกันแบบว่ามันมันเวลาก็ไม่เหมือนกันเนาะบางที มันก็ไปไกลแล้วนะแบบ <laughs> เนาะมันไปไกลแล้วงี้ก็ไม่เห็นไม่ได้ดูเนาะ จ้ะที่นี่ ฉันก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนไม่เห็นโพสอะไรเลยไม่เห็นมีใครลงอะไรเลยป่ะเนาะ ที่นี่ก็เลย เออ เห็นแบบนั้นหลายวันก็เลยเข้าไปดูจ้ะ ยอดที่ฉันติดตามไปเหลือสามสิบห้าคนสามสิบเจ็ดคนจ้ะเหลือสามสิบเจ็ดคน เลยฉันคิดว่าเออถ้ามือเราไปโดนมันคงไม่ไปแบบ ตั้งเป็นพันนะเนาะพันกว่าเนาะ เออ เราเหลือไปให้สามสิบกว่านี่ฉันว่า YouTube มันก็ต้องยังไงล่ะเออมันอัตโนมัติหรือยังไงเนาะมันเอาออกให้นี่นะอะไรเนี่ยเครื่องฉันว่าเครื่องมันอัตโนมัติแน่แหละ แบบมันเกินไปน่ะเนาะแบบเออเป็นไปได้ยังไงติดตามแบบ เป็นพันนะเนาะพันกว่าเกือบสองพันนี่นะ <laughs> จ้ะพี่นี่ เนาะจ้ะเดี๋ยวนี้ฉันก็ไม่ค่อยไปคอมเมนต์ช่องไหนดอกพี่น้อง เพราะว่าฉันไม่ชอบคอมเมนต์ฉันชอบดูเฉยๆมีหลายคนเหมือนฉันนะพี่น้อง เนาะไม่ชอบคอมเมนต์บางคนดูเฉยๆแล้วก็บางคนก็เออเขียนไม่เป็นเนาะ บางคนก็ไม่ชอบพิมพ์บางคนเขียนไม่เป็นจ้ะ ก็ มีบางช่องฉันยังดูเขาจนมาไม่รู้กี่ปีแล้วเป็นสิบสิบปีแล้วฉันก็ยังไม่เคยคอมเมนต์พี่น้อง <laughs> เวลาเจอตัวจริงเขายังว่า เออไปรู้จักเขาเหมือนกับเขาสนิทกับเรามากแต่จริงๆเขาไม่รู้จักเราเลยเนาะเพราะเราไม่เคยไปคอมเมนต์ช่องเขาเนาะ <laughs> จ้ะ นั่นแหละจ้ะแล้วก็ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ช่วยใครจ้ะแบบเวลามีใคร เออ ถามเรื่อง YouTube เรื่อง ทำนู่นทำนี่เนาะเมื่อก่อนฉันก็ช่วยนะเดี๋ยวนี้ฉันเอิ่มไม่ค่อยช่วยใครก็คือแบบ ไม่ค่อยไปคอมเมนต์แล้วด้วยแหละก็เลยไม่มีใครมาถามมาอะไรเนาะเพราะว่าฉันก็ไม่เก่งจ้ะพี่น้องฉันก็ถามลูกคือกันเนาะจ้ะแต่ก็แต่ก็ช่วยจ้ะเวลาถ้าถามฉันน่ะฉันก็ช่วยฉันก็ถามลูกแล้วก็ช่วยเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งจ้ะเดี๋ยวนี้ฉัน เออคลิปฉันเนาะฉันลงโฆษณา มากพี่น้องฉันใส่โฆษณาทุกคลิป แต่ว่าฉันไม่ได้ใส่ต้นกลางตอนจบนะพี่น้องฉันใส่คือใส่ทุกคลิปใส่โฆษณาแล้วแต่เออ YouTube จะเอาเข้าเนาะว่าเข้ากี่ครั้งกี่ครั้งนี่นะเพราะว่าฉันช่วงนี้ เออโควิดเนาะคนทั้งเมืองไทยก็ลำบากพี่น้องก็เลยอยากได้ตังค์สักหน่อยจ้ะ เมื่อก่อนไม่คิดเรื่องเงินเนาะไม่คิดเรื่องตังค์ดอกได้ไม่ได้ช่างมันอะไรแบบนี้นะทำเล่นๆไปเนาะให้ให้ให้ได้เห็นว่าอยู่ต่างประเทศเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้มีอะไรมั่งเนาะที่นี่เดี๋ยวนี้ก็เลยอู้ไร้สาระไม่ไร้สาระอะไรก็ช่างเนาะ ใส่มันทุกคลิปเลยพี่น้อง <laughs> จ้ะนั่นแหละแต่ก็ยังไม่ได้เงินดอกพี่น้องเพราะว่า ไงล่ะคลิป ทำเล่นๆต่อตัดต่อก็ไม่เป็นนะเนาะตัดต่อเล่นๆแบบ เออไม่สวยไม่งามถ่ายคลิปไม่สวยอะไรแบบนี้นะ ถ่ายไม่เป็นเนาะ ก็พยายามแล้วพี่น้องแต่ว่ามันมันเป็นกับเออ ตัวเราด้วยพี่น้องไม่มีสมาธิเนาะฉันไม่มีสมาธิทำแบบ โลกเวลาฉันไปไหนมาไหนก็ลุงยังไง แบบเห็นก็ถ่ายให้ดูนะแล้วที่นี่ไปไหนส่วนมากเราจะ เออรีบแบบลุงแกเป็นคนที่ว่า ไปไหนรีบไปรีบกลับแล้วแกจะไม่ไปเออเลยเฮ้ยเหมือนเราดอกฉันนี่ชอบไปดูนู่นดูนี่แวะทำนู่นแวะทำนี่อะไรแบบเนาะเห็นอะไรฉันก็ดูก็จับเลื่อยไปนั่นแหละแต่ว่ายังลุงนี่คือ เออแกนัดแล้วแกไปชั่วโมงหนึ่งอย่างงี้แกไปชั่วโมงหนึ่งแล้วแกรีบกลับอะไรแบบนี้เนาะ ก็ คลิปฉันบางคลิปก็เลยแบบรีบถ่ายรีบจบ รีบถ่ายรีบจบแล้วก็กลับบ้านนี่ เนาะเว้นแต่ฉันไปคนเดียวแหละฉันจะถ่ายยาวแบบพาเดินไปเรื่อยเนาะ ฉันก็ถ่ายยาวไปเรื่อยแต่ว่ามันก็ซ้ำๆเก่าๆของปี ก่อนๆก็คล้ายๆกันแหละเนาะพี่น้องเนาะพอหน้าร้อนมากก็ผลไม้คือเก่าไปเดินดูทางจักรยานก็ดอกไม้ทางจักรยานเนาะคือเก่า ผลไม้ ป่าแบล็คแบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่อะไรคือเก่าของป่าเนาะ จ้ะแล้วก็ ดอกไม้ก็จากปีที่แล้ว เนาะก็เหมือนปีนี้ปลูกคล้ายๆกันแหละเพราะว่าอยู่เมืองเมืองร้อนเนาะก็ต้องปลูกดอกไม้แบบนี้เนาะเปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อยนะ แต่ก็เอาดอกไม้แบบนี้แหละลงเนาะยังหน้าหนาวอย่างงี้ก็ เออหิมะหมดนี่ก็มีดอกไม้หลังหิมะหลังหิมะแล้วก็มีดอกไม้อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็จะมีอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นดอกเอ่อ ดอกดาวเรืองดอกไม้แมลงมี เอ่อ ดอกรักเร่เนาะจ้ะเนาะ ดอกรักเร่ก็ไม่ค่อยสวยจ้ะเพราะว่าอากาศมันแห้งแล้งเนาะ จ้ะดอกคำมั่นสัญญาจ้ะกำลังบานหลายเนาะวันนั้นถ่ายให้ดูยังบานไม่หลายจ้ะ ที่นี่ก็ดอกไม้ก็เก่าๆคือถ่ายแล้วปีที่แล้วนะแบบถ้าพี่น้องคนไหนเขาติดตามมานานนานแล้วแบบ ก็คือก็ถ่ายให้พี่น้องดูนั่นแหละเนาะที่นี่พี่น้องก็ดูทุกปีแล้วก็เลยก็เลยเออเบื่อแล้วแบบคนใหม่ๆก็ ไม่ไม่มีมากถึงมีเขาเข้ามาเขาดูเป็นบางคลิปเขาไม่ดูทุกคลิปเนาะเขาชอบเป็นบางคลิปจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมาทำคลิปมากมากเนาะเมื่อก่อนช่วงฉันทำมันยังไม่มีคนทำคลิปพวกผลไม้ผลไม้ผักดอกไม้อะไรต่างประเทศนะเนาะมันก็เลยมีคนดูหลายจ้ะ พอมา ปีที่แล้วกับปีนี้คนไม่ค่อยดูเพราะว่า เออเขามีคนที่ทำเอาเงินโดยเฉพาะเขาก็จะทำดีนะเนาะแล้วเขาก็จะเออพา พาเก็บผักเก็บผลไม้เนาะ อย่างนั้นแหละพี่น้องของต่างประเทศที่คนชอบดูเนาะเขาก็เข้ามาดูกันนี่นะแบบบางคนก็ชอบเออชีวิตอยากรู้คนอยู่เมืองนอกทำแบบไหนเป็นยังไงเขาก็เข้ามาดูกันนะเนาะนั่นแหละจ้ะ ที่นี่ยังครอบครัวฉันนี่ก็ฉันก็ทำอยู่คนเดียวแบบแล้วก็ไทยไม่ค่อยเห็นตัวเองเนาะแล้วก็ครอบครัวก็ไม่เอาลงแบบว่า เออเขาไม่เขาไม่ชอบเนาะสิทธิของเขาเขาไม่ไม่ชอบมามาทำคลิปกับเราอะเนาะโอลีตอนหน่อยๆก็ทำนะพี่น้องเห็นไหมสมัยก่อนเนาะ โอลีก็ทำคลิปกับแม่เดี๋ยวนี้โอลีก็ เออเขาก็ เขาเป็นหนุ่มแล้วเขาก็ ไปปั่นจักรยานกับเพื่อน เนาะ ไปคุยกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนเขาก็ไม่ได้ติดติดเพื่อนมากหรอกจ้ะ วันนี้เขาไปตลาดมือสองกันสองพ่อลูกตลาดเขาเปิดแล้วนะพี่น้องตอนแรกลุงบอกเออเราจะไปขายกันว่ะฉันก็ เป็นภูมิแพ้ด้วยวันนี้ฉันก็เลยไม่อยากไปก็ดูจมูกฉันละ <laughs> เป็นภูมิแพ้ฉันไปตัดไอ้ต้นลาเวนเดอร์มาในสวนน่ะ ฉันก็เลยแพ้มันแห้งไงมันก็เป็นฝุ่นเนาะ จ้ะ ที่นี่ เขาก็เลยให้เขาไปกันสองคนฉันก็ไม่ไปฉันอยู่บ้าน จ้ะ จามหมดวันบัดนี้บางคนก็จามหมดวันไลฟ์สด มากเนาะแบบจะทำเวลาจะเอาเวลาหลายๆแบบ จะทำเอาเงินเนาะ จะสร้างรายได้ที่นี่ ก็ไม่ทำคลิปมั่งพี่น้องเพราะว่าบางคนก็อยากดูคลิปเนาะที่เขาติดตามบางทีเขากดเอาไว้อยากดูคลิปแต่เห็นแต่ไลฟ์สดเขาก็ไม่เข้ามาดูเนาะเขารอคลิปจ้ะ นั่นแหละ ที่นี่ คนที่เขาตั้งใจทำ คลิปเอาเงินเนาะเขาก็ตั้งใจทำสวยๆดอกไม้สวยๆ ถ่ายดอกไม้หรือว่าเขาไปทำอะไรเขาทำสวยเนาะแต่ฉันนี่ทำเล่นๆหัวๆเดี๋ยวฉันจะเริ่มทำดีๆพี่น้องฉันจะโละช่องเก่าฉัน <laughs> โละ โละเอาใหม่ลือเอาใหม่เลยเนาะจ้ะ จ้ะเดี๋ยว เรามาเจอกันใหม่คลิปหลังเนาะจ้ะเนาะคลิปต่อไปจ้ะชิมขนมแล้วไม่ไหวแล้วเป็นภูมิแพ้จ้ะจะจามพูดมากไม่ได้ <laughs> ไปแล้วจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะเนาะที่ติดตามแล้ว กดถูกใจทุกๆคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะ สวัสดีจ้า